สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ วันนี้จูมาเที่ยวไหนครับ
มาเที่ยววัดต้มเขียว
วังน้ำเขีย
อันนี้มีปืนด้วย
ว อู้มีของเล่นด้วยเนี่ยไหนดูซิเนี่ยมีแพะด้วยเนี่ย งานจะมี ปีละ1ครั้งนะคะ เข้าชมฟรีนะ อยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ งานเบญจมาศบาน ให้ดูวิวเนาะ โดยรวมนะคะ คือสวยมาก ตอนนั้นมาแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ดอกไม้มันยังไม่บานนะคะ สวยมาก ชอบไหมครับ ดอกไม้สวยไหม
ชอบ
ชอบสวยมากเลยเนาะ
สวย
พี่พลอยหน่อยทำมืออย่างงี้ หน่อย ยิงเลย ยิงยังไง โอ้ได้ของเล่นอีกแล้วนะคะ วันนี้ ของเล่น1ชิ้นใส่กระเป๋าไว้เลย ไหนยิงให้แม่ดูหน่อย ว้าว
นี่ อาตูได้อะไรมา
ได้โทมัสนะคะ ของเล่นเยอะมาก โอ้ชอบไหมครับ
เยอะมาก ใช่
นั่นน่ะนั่นน่ะ